กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับผมหนึ่งสองห้าศูนย์นะฮะ วันนี้อยู่กับเกม Special Force อีกแล้วอีกแล้วนะอีกแล้วย้ำว่าอีกแล้วนะ ผมเอาปืนหนึ่งปืนหนึ่งที่มาเล่นเป็นปืนที่ ปืนที่นานเหมือนกัน นานมาก ลักษณะเป้าเนี่ยผมบอกกันเลย ตรงกลางไม่มีจุดอะท่านผู้ชมเข้าใจปะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตรงกลางไม่มีจุด แต่โคตรคม แต่สึกยิงกันได้ก็ไม่เข้าใจเป็นยังไงคือปืน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ SAS หรือที่ผมเรียกคือ เอ็ม หนึ่ง ศาสตร์ทำไมถึงศาสตร์อะ เอส เอ เอส ผมอ่านเป็นศาสตร์อะทำไมแซดเอ๊ะแซด ยิงลงไปแล้วเนี่ยศาสตร์ปะล่ะศาสตร์เลยเฮียไอ้ศาสตร์ศาสตร์สมชื่อเลยเนี่ย ศาสตร์มั่ว อ่า เรามาดูความเร็วของมันดีกว่า ยิงเร็วไหม ก็ไม่เท่าไหร่พอๆกับ พี เอส จี วัน อันนี้ก็เล็งรอแล้วเออ อุ้ย เราไปกล่องน้ำตาลดีกว่า ท่านผู้ชม โยกไปเลย ไม่มีใครยิงเห็นแล้วนะ เอาเพื่อนหงายไปแล้ว เออ เอาใหม่ครับ คนน้อยด้วยเหมาะการบุกอย่างดีวาย บางกูอีกบางกูอีก ชินนะไม่เห็นมึงเสร็จกูดิครับอย่างนี้ไม่เห็นละ ใจเย็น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 นะครับท่านผู้ชม มันไม่เห็นผม ตายไปแล้วหนึ่ง หายสอง
Multi
โมทีเคลอีกตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยเหี้ยเอ้ยบนหัวกูทำไมกูไม่ยิงมันก่อนเลยโหอย่างงี้ ฮ่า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 ข้ามาถึงสองบินแรกข้าเก็บสามข้าเก่งเหลือเกิน นี่เพื่อนก็บังอีกแล้ว เอ้ย S S โอ้ย เล็งแบบนี้ไม่ดีนะน้องหัวแตกไปสิครับเล็งแบบนี้ไม่ดีน้องฮัลโหลบุกดิโอเคมีใครเห็นเสร็จผมเสร็จผม เสร็จผม ใจเย็นเพื่อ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 นยังไงเพื่อนดูหลัง ทำไมเพื่อนไม่ยิงเนี่ยโอ้กินวัชพืชเป็นอาหารปะเนี่ย วิ่งโยกไปแล้วไออาร์เออาร์เซลาเซลา เป้าเขียวของข้าเจ้าจะสามารถทำให้ข้าเป็นที่หนึ่งได้หรือไม่ ดูแล้วไม่น่าจะทำได้ ผมมีทางเดียวที่ผมจะที่หนึ่งได้คือผมต้องบุกผมต้องดูวิวก่อน โอเคไม่มีเห็นโอเคมีคนเห็นหนึ่งตัวต้องจัดมาแล้ว โอ้ยผมยิงคน โอ้ย เฮ้ยยิงผมโดนได้ไง โอ้ยยิงเข้าขาไม่ตายโอ้โห เกาะผมไม่ได้ใส่ด้วยนะจริงๆอ่ะ เสียฟรีสักหน่อยแล้วกัน นี่แหละอย่างเงี้ยแหละสวยดีครับอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ โอ้โหอย่าอย่าอย่าโอเคอย่าอย่ายิงกูอย่ายิงกู ไม่ตายอีกแล้ว ยิงกูนัดเดียวสิบสี่เลยนะ เฮ้ย ยังยิงกูทันอีกเนาะ ผมได้ห้าห้าวะเออไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมรู้สึกผมจะทำให้เสียทีมเสียจังหวะเพราะมีฟรี ฟรีอะไรไม่ฟรีนะ เกือบห้าดาวจะฟรี โอ้โหเกือบแล้วมันเกือบแล้วมันเกือบแล้ว โอ้โหเยอะบุกเยอะบุกเยอะบุกเยอะอ้อมหลังเลย เฮ้ย เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายได้ไง เฮ้ยมึงไม่ตายได้ไงเนี่ยเฮ้ย เอาดิมีดทิมแม่งเลยนี่ครับดูครับสไน
ทีมของคุณพ่าย
สไนเลยยิงแม่งยิงห่าเลยไม่ค่อยตายผมก็ไม่เข้าใจดู แต่ผมทำมันหลงได้เออ ผมต้องไปคุมตาลแล้วว่ะจริงๆไม่น่าจะไหวแล้วเพื่อนเรา มุมนี้น่าจะดี โอเคมีคนสร้างให้แล้วหนึ่งเราสร้างเอง โอ้ยเหี้ย โอ้เยอะมันเยอะนะเว้ยเพื่อน โอ้เยอะเกินไม่มีใครมาช่วยโคบเลย เล่นลุมอย่างนี้ผมไม่ไหวนะไอ้นี่ก็เบียดอะไรกันอะ โอ้โหมึงบุกกันไวชิบหายเลยโอ้โห บุกมาบุกกลับไม่โกงอย่าทำ โอ้โหแม่งเก่ง โอ้ย บุกมาบุกกลับไม่โกงแต่ก็เสือกยิงเขาไม่โดนโถ่ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สู้ไม่ไหววะ ผมจะด่าทีมผม เนี่ย เนี่ยเจออย่างเงี้ย มันมีฟรีอ่ะ โอ้ยิงไม่ทันปืนเขาเร็วกว่า อ๋อ ตายผมตายทีมโอ้โหสู้ไม่ไหว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สู้ไม่ไหวจริงๆเยอะเกิน อืม ผมทำได้สุดความสามารถละ บุกไวทีมาเป็นถมถมโถมโอ้โหเอ้ยล็อกดูเลยแจกกันหมดเลยมีสามคนอะสามสองสามคนอะที่แบกไหวอะที่เหลือตายห่าหมดเลย เป็นยังไงบ้างครับกับการดูที่ผมยิงปืนสไน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ SASS หรือสไนศาสตร์ หรือสไนหรือสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าสไนจุ๊บ อ่าสไนจุ๊บเพราะว่าเสียงมันจะจึก จึกจึก มันเป็นปืนเก็บเสียง นะครับ ข้อดีของปืนนี้ครับสำหรับผมนะ จะเรียกว่าแรงก็ไม่รู้ว่าข้อดียังไม่รู้เลยมันก็ไม่แตกต่างอะไรจาก snipe ทั่วไปอ่ะ แต่ข้อเสียมันก็อยู่ที่เป้าแหละเออเวลายิงไกลๆอย่างเงี้ยจะเล็งยากนิดนึง นะครับข้อเสียมีแค่ระยะไกลข้อดี มันถามว่ามันไวไหมมันก็ ก็ปกติสำหรับผมปกติ แต่เนี่ยเออข้อดีไม่มีเสียงไม่รำคาญด้วยเสียงแค่จึกคนคนในคนในนะในห้องอ่ะสามารถจับเสียงเราไม่ได้เออแน่มีสาระแล้วมีสาระแล้วนะครับ อ่า ก็ถือว่าโอเคสำหรับผมปืน เอ็ม หนึ่ง ศูนย์ SASS นะฮะ เป็นปืน sniper ล่าสุดของอเมริกันอ่าอ่านมาผลิตโดยขายแอนแมนนะนะของ ยู เอส เอ เป็นปืนของ ยู เอส เอ เชียร์แค่ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ หากดูแล้วชอบใจชอบใจแต่ไม่มีใครชอบใจหรอกผมเล่นแบบไก่ๆก็เล่นพูดมากอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะเออเล่นเหมือนพูดคนเดียว ก็ถือว่ายังพอทำคลิปไปเรื่อยๆได้ครับก็ฝากผลงานช่องหนึ่งสองห้าศูนย์ด้วยนะครับตอนนี้ถ้า search ไปยังไม่เจอหรอกครับเจอนู่นอะรถซีซีอะไรก็ไม่รู้เออ เซ็งต้องมีลงท้ายคำว่า SF ท่านจะเจอเลยชื่อ channel ผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับขอบคุณครับ